แต่เดิมตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ยเราจะถูกสอนว่าเว้นระยะ 2 เมตร ป้องกันไอ้เจ้า droplet กระเด็นใส่หน้า airborne คืออะไร มันก็ไอ้เจ้าหยดนี่แหละ แต่มันเล็กหน่อย นะครับ ซึ่งแต่เดิมเขาอาจจะมีเส้นขีดเอาไว้ว่าต้องเล็กกว่า 5 ไมครอน มันถึงจะลอยไปในอากาศได้ มันคือน้ำลายหรือว่าเสมหะเรานี่แหละที่มันเล็กๆนะครับ มันออกมามันเล็กมาก มันก็เลยไม่ตกถึงพื้น
ครับ
ทีนี้พอมันลอยไปในอากาศเนี่ย มันก็อาจจะถ้าอยู่ในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ระบายอากาศไม่ดีเนี่ย คนที่อยู่ไกลกว่า 2 เมตร ก็มีโอกาสเจอไอ้เจ้าละอองลอย ซึ่งคือน้ำลายหรือเสมหะของเราเอง แล้วไอ้ในละอองลอยเนี่ย มันอาจจะมีไวรัสอยู่ในงานวิจัยนะครับ มีหลาย ๆ แบบนะครับ ถ้าอ่านดีๆเนี่ยลอยได้เป็นชั่วโมงนะครับ ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับความเขาเรียกความเข้มข้นของเชื้อที่อยู่ในเจ้าละออง
อื
มันไอ้เจ้าละอองเหมือนไวรัสเนี่ยเหมือนตัวเล็กๆเล็กกว่าละอองเยอะ
ม
ถ้ามันอยู่แน่นหน่อย
ครับ
มันก็เยอะหน่อย อันที่หนึ่งอันที่สองอันนี้เรื่องทางการแพทย์แล้วซึ่งผมขออนุญาตพูดเบาๆแล้วกันนะ
อืม
ผมไม่ใช่คุณหมอนะครับ
ครับ
คือคนรับเชื้อเนี่ย ถ้าเขา รับแล้วไม่ติดก็มี รับแล้วมีภูมิก็มี
อืม
นะครับอันนั้นเป็นเรื่องของ เข้มข้นเท่าไหร่ ไปเจอคนที่เขาอ่อนแอพร้อมจะรับเชื้อเท่าไหร่ก็จะเกิดการติดเชื้อครับไอ้เจ้าละอองลอยเนี่ยนอกจากการออกทางจมูกกับปากแล้วเนี่ยมันรับได้ 3ทางคือดวงตาจมูกและปาก
ครับ
นอกจากมันออกมาได้แล้วเนี่ยนะครับเอาแบบถอดหน้ากากก่อนนะครับ
ครับ
ถ้าร้องเพลงพูดจาเสียงดัง
อืม
ตะโกนหน่อยก็ออกมาเยอะ ออกกำลังกายหายใจแรงก็ออกมาเยอะอีก
อืม อืม
นั้นเป็นที่มานะครับว่าทำไมมาตรการถึงดูแลบางพื้นที่มากเป็นพิเศษ ทีนี้พอเราอยากใส่หน้ากากมันมีอยู่ที่หนึ่งที่ใส่หน้ากากได้ไม่ตลอด
อืม
ร้านอาหารก็เลยเสี่ยงมากที่สุดตามมาขณะเดียวกันโรงเรียนถามว่าเสี่ยงไหมเสี่ยงเด็กใส่หน้ากากแต่ตอนเด็กทานอาหารต้องถอดหน้ากากด้วย
อืม ต้องถอดหน้ากากอืม
นั้นจุดที่ถอดหน้ากากเสี่ยงที่สุดก่อนจุดที่ใช้กิจกรรมพูดแรงหน่อยหายใจแรงหน่อยก็เสี่ยงรองลงมาภาพที่หนึ่งเนี่ยเอาแขนชนแขนมือชนมือเนี่ย
ครับ
อาจจะเคยมีเชื้อโรคมันแพร่กันแบบนี้นะครับแต่โควิดตาม
ครับ
report ไม่มีนะไอ้พ่นสเปรย์ใส่หน้าเนี่ยมีซึ่งเป็นที่มาของ
อืม
partition เว้นระยะหรือว่าใส่หน้ากากประเภทจับสัมผัสร่วมกันแล้วก็ขยันเอาน้ำยาไปเช็ดถูหรือไปพ่นความหมายผมคือพ่นลงบนพื้นผิว จะพ่นหรือจะเช็ดจะราดอะไรก็ได้เราตั้งใจจะทำความสะอาดที่พื้นผิว
อ๋อครับ ครับครับ ครับครับ
นะครับส่วนในอากาศเหมือนเรามีควันบุหรี่ควันธูปอยู่ในบ้านเนี่ยเร็วที่สุดที่ทำให้ควันมันหายไปคือเปิดหน้าต่างแต่การพ่นน้ำยาในอากาศ
ครับ
ไม่ได้ช่วยอะไรนะครับ